มามาดิลูก บอกว่าบอกว่า
มามามาเห็นบ่มามา ดีแล้วดีแล้ว โอ้ภาพดีเลย
ของน้ำเร็วครับผมปวดเยี่ยวแห้ง
เรื่องใจ
เยี่ยวแห้ง
เอ้า คนเดียวแห้ง อยากจะน้ำค่อยนะจอยเอ้ย
ปั้นจะเด่นจะควงอ่ะ
ปั้นแบบไอ้บ่เฮ็ดนะ
ลองลงสนาม หาบอล
อืม อืม เมามาคือ
มันวนบ่แล่น
เอาไปต้อย มันก็บ่ถึง
อีเมียยังบ่มา ได้บ่ทันบ่บ่ทันโอ้ย
อืม อืม
ยิงเลยยิงเลย
เออ
มึงตัวหลังน้ำแน่เอ้ย
ขอเขาแม่ซอกกันมา โอ้ย เร็ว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  เขายิงแต่ละบาทเนี่ย
เออ
เขาปิดลูกยาตัวนาจะใจบอกว่านะครับ คนเห็นเขาเนี่ยพูดมันพูดมันปล่อย เต้เต้ หลอกเขามาหามึงเราบอกว่ามันว่างเออบอกเออบอกว่าเราว่างมายามันน่าจะใจไปคน
ใจบอกว่าดิ
อืม เขามาปิดบอกเตอลูกตอนมันยิงมันโรงยาน พอลายว่าได้โคตรเขามี นั่นละ
เอาเอามาหาว่า
นั่นนั่นเห็นบ่ นั่นใจซาโพดใจซาโพด
ใจบ่ได้ใจซ่า
ใจจะวันแรกไหมหนึ่งสองพอแล้ว
เออ โอ้ย
สี่ว่าไม้ไก่แม่นเตอให้เขาได้ใจเต็มที่ มันจ่ายจ่อมันเลยเขาเรามาตัดได้ <laughs>
โอ้ยใจบ่ถือขอตี
สวยสวยสวย ไปเอาเบียดบังไว้บังไว้อย่าให้มันเล่น
ยิง โอ้
มันจะจ่ายตอนใด
จ่ายมาจ่ายจ่ายลูกจ่าย
เอาไปเตอะ
ตูนยิงเลย
หาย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  บอกว่าบ้าง
โอ้ยซ่าแม่แล้วเนี่ยซ่า โอ้ย
บอกว่าน่ะมันว่างยงยาน่ะแม่บ่ให้มัน
เอาจักเสียงนกหวีดฟังใดเนาะ
พุ่นพุ่น ผู้อื่น เห็นว่ามันบ่ยืนปิดเขา บอลบ่ยืนปิด บอลบ่ยืนปิดเบิดเบิด
โอ้ยเก่าซะเนาะเก่าแล้วเก่าซะเนาะ
เห็นบ่เขาจ่ายนั่นนั่นอันบักอันบักเบอร์แปดอันคือจังบอกยาวๆนี่ตายเด้อ
บอกให้เบิ่งมามานี่ลูก
เศร้าไข่ไหมเด็กน้อยนั่น
ว้าว้าว้าเห็นบ่ว้าว้า
โอ้
ดีแล้วดีแล้ว โอ้ภาพนี่ได้
เออกล้าเล่นเลยบ่ต้องไป
บอลจนบอลโคตรต้องบอกเขาเล่นบอลน้ำพื้น
อือหือ
บอลเล่นบอลน้ำพื้นบอลสนาม
อืม
จ่ายจ่ายจ่ายบอลมันเล่นไหลแล้ว
เขาเตียละฮอด
อายนี่ใส่หัวอย่างเดียว เอาเฮาได้บ่บัดนี้
ยิงแมวมันโหลดลูกทำไม
มันยิงอยู่แล้วสนามแค่นี้นะ
คันพ่อไอนี่
ลิโอลิโอแห้งโพดให้ในเตอร์ยิง
คันพ่อไอก็สิไคอยู่ซั่นการ์ตูนว่า ลูกเตอบ่ การ์ตูนได้ไอ
บ่ เตอร์มันขายมันเศร้าแล้ว
ยิงเลยยิงเลยบ่ต้องจ่ายดอก
มันไอน้ำไอ
ส่วนเก็บตกเอาบักเบอร์ซี่นี่เข้าไปอีกนี่บักเบอร์ซี่นี่
เต็ม
เออบักเบอร์ซี่เข้าไปอีก
บุ้ย เตรียมซ่อง บีบเข้าไปลูก โอ้ จังสันแน่บีบเร็วๆเนี่ยเป็นอย่างบอลสนามน้อยๆนึง
หนึ่งหนึ่งมันบ่บีบได้หน่อยเฮา
อืม
มันบีบช้า เขาแต่ว่าเขากันแต่เขาแต่งฮอดสองใบเขาฮอดเลย
นั่นล่ะ ไป
มึงสิให้ไหม ให้เขาเบียดให้ให้ อืมเนาะ
อหย่างวะเฟรมเร็วเร็วเร็วเฟรมเร็วเฟรม
ออกเลยออกไหมครับ ประตูยึกยักบ่กล้าออก มึงบักกันนี่ตัวน้อยๆเบอร์ห้ามันยังแพ้บักกันนี่
อืม
บักนี่บักเบอร์ห้าแพ้บักกันน้อยๆไล่เขาไปไล่ไปเยอะเขาได้ยิง
อืม
นั่นละสวย
ไปลูกไปไป เร็วเร็วเร็ว โอ้ยบอกว่าบ่ทัน อุตส่าห์มาเชียร์บอลว่าสิบ่พากแล้วดิ
โอ้ ต้องผากด้วยบางทีก็ได้
อืมบ่ได้ใจเฮาติ
โคตร มันบ่ได้ใจ
ขั้นบ่ผากมันใจมันเต้นตุบตุบตุบ
อืม นั่งเบิ่งนี่
ก็ ป้าเด็กน้อยว่านี่เปลี่ยนชุดลงไปเตะแทนข่อย
ว้าย ถ้าสั่นเขาก็เตะบอลผู้เฒ่าแล้วเนาะเขาบ่เตะบอลสิบเอ็ด
ยิงมายิงมายิงนั่นล่ะ
ไปเตอยิงว่ะ
นั่นล่ะ
เออ
เร็ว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 
เอาเลยเย้เขาเขาเออ
เห็นบ่นั่น
โอ้ยบ่มีผู้
ที่จริงบ่สิมันสิฮอดก่อนพุ่นน่ะอือบ่เขาสิบ่ได้มา
เออ ขามันยาว
ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
อืมเขาตีบ
อ้าวมาโอ้ย
บอลเร็วบอล
เออต้องเล่นบอลให้เร็ว
สนามมันก็
ยิงเลยนั่นแหละแม่ชอบ
ดีโพด พ่อแม่ไปยืนยังไป
เอ้ย มึงเตือนไปรดน้ำมนต์มาเดี๋ยวเมื่อวานนี้ <laughs> ขันบ่เก่งรดน้ำมนต์บ่บ่กับบ่ชนะนี่สัน
หนึ่งสองให้รถแม่หนึ่งสอง
เขากลัว
ปล่อยนอนอยู่สิมารดน้ำมนต์มาเตะรถกับบ่ชนะหรือบ่ซ้อมจักเทื่อ
อืม
เออ
ไปน้ำตูติ่งนะว่านนี้ อืม
ทั้งซ้อมทั้ง
เออ
ฟิตร่างกายทั้งไปรดน้ำมนต์มันก็สิชนะอยู่นั่นแหล้ว
ต้องซ้อมดิขันมารดน้ำมนต์ซื่อๆบ่ซ้อมมันก็บ่ได้คือเก่าเด้อสั่นทุ่มผิด เร็ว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 อืมนี่ลูกแบบนี้ล่ะบักเตอมันตาย ยิงเลย
ลากลากไป
อุ้ยจัดไป
ไปไป หนีกันแล้วบัดนี้นั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่
นิ่งกันเฮ็ดหยังล่ะนิ่งกันเฮ็ดหยังล่ะเป็นหยังจังบ่นี่โลด
เห็นบ่ แล้วมันไปเล่นมันจะบ่ให้หายหายหาย
บอกว่า
นั่นละ
นั่นละอุ้ยจ่ายบ่ตรง คันตรงนั่นเร็วกว่าหันนี่ถ้าตรงได้ได้บางหัน
มัน มันเล่นบอลซองจังหวะ ลูกนั้นมันน่าจะให้ บอลบอลบ่เป็นตาเสีย
บอลบ่ยากเลยแหละ
หลุดแล้วไปไปวะยิงมายิงมาวะยิงมามูลากออกไปยังพูนมูลากเขาในเป็นตัวอุ้ย
เอาแม่วะ โอ้ย
เนาะ มันเลยบ่ยิง
ทรงเฮ็ดหยังแค่นั้นหนึ่ง
โอ้ยบอกว่านะน้ำหนาสิตบเข้ามาในมันจะตบออกนอกอีกอยู่ ตบบอลมาในนี่ยิงเล่นนะ มันเลยตบออกนอกไปแตงอีก
นั่นล่ะโอ้ย
โอ้ยเสียดายเด้อ
เขาก็จับไว้ไว้ที่เขาก็ได้ เออ
ไปไปนี่นั่นละนั่นละ
ได้ปะนี่
นั่นละนั่นละนั่นละ ให้แม่ให้แม่
ลงไหมลูก โอ้ จูนกับว่าท่าน
กูละทายฟ้าทายพุ่นน่ะ
เจ้าก็ไล่ไป
ฮะ
เจ้าบ่หาขาตั้งกล้องมาแน่เนาะอุ้ย
ตามมึงบอดโดม
พี่เอเตอร์ตั้งขาตั้งบ่มี
ฮะ บ่ เดี๋ยวตามมึงบอดด้วย
เอ้า
ตามมึงบอดแต่ว่ากล้องจับทั้งฟ้าเนาะหาเอ้ยตายตายกู
เขาเข้าบักขา
ให้แม่ให้แม่
เอาใจ
พูดพูดพูดบอกว่าพูดบ้างเปิดไปว่า
โอ้ ไปอัดใส่ขาตีนเขาคักแน่เนาะไปอัดใส่ตีนเขาเลย สองสามเดียวนี่เขานำเขานำลูกหนึ่ง แมนลงไปทำงาน
ไล่แม่ไล่แม่ไล่แม่ไล่ไล่ไล่
มึงมาพักพอกินน้ำ
โอ้ยมันจะไปยิงตอนได้แบกเขาก็เป็นคนหนึ่งนะ
บอกแล้วตูเห็นบอใจฟ้าเขาทรงนั่นยังว่า
หนึ่ง ลองหัวกะโหลกบ่จ่ายก็ยิงโหลด
อย่าไปแพงบอนปานนั่น มือนั่นเขาว่ามึงเบิ่งเนี่ยนะเติงเบิ่งเนี่ยเข้าใจฟ้าเขาทรงบอนน่ะเขาบ่ได้แพงบอนจักเม็ดนี่นั่นวะ
ไอ้ทางเขาเลี้ยงโดนแล้วเขา
นี่
เออ
จับจุดมาได้ไง ตีนแตะบอลได้จะ คืนมันโหลด
โอ้พอคือเข้มใช่ปะ
บ่เอาอัน
เออ เกมแรกเราก็ยังชนะคือ
ไว้บ่ว่าไว้แล้วมีสามแต้มตัวนึงก่อนใครเด้
เออ เออ เกมแรก
มง
เขาเขา
โอ้
หันละเตะอยู่หันละเตะไปเตะมากับเขาดอก
เจ๊อยู่หันละ
ถอยมาพี่บักหนึงถอยมาไกลๆพี่เที่ยเขายิงมา
นั่นนั่นนั่นบอล
อ่าเร็ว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 บอลเจ้าของซ่าแม่
ขยับขยับ
โอ้ย
คุณลาไปบ้าเนี่ยไปแย่งกับคุณลาเอาแม่บ้าเนี่ย
โอ้ยบอล
เอาแม่ยิงไปหามยิง
บ้าบ้าเอ้ยเออกูอยากให้เลย
ไปอยู่ ลูกพนัก
อ้าว อ้าว
โอ้
โอ้ยใส่ขวามันจะยิงควายเดี๋ยววะมึงไม่
ยน้ำอีกโอ้
บ่เข้าอยู่
โอ้บอล
หลุด
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ใส่เสียงลูกใส่เสียงดีดี
เร็วแม่เฟรมเฟรมเร็วแม่เฟรม
ประตู
เขาโลดเย่
ประตูใช้เสียงไหมหำอันที่เอา
ต้องเว้าเว้าห้องใส่เขาเลยประตูนั่น
อันตัวจะบอกเขาปล่อยบอกมูปล่อยจังซี่ก็ตัวเขาเลย
เขาเขาว่าได้เศษเส้นขาวล่ะจับได้บ่ได้ลูกเนี่ย จับได้บ่บอลน่ะเส้นขาวน่ะ
แต่ว่าใช้เสียงใช้เสียงจะ
แต่ว่าจะสินเขาหน่อย
โอ้ ยกูสิยะง่ายตัวให้บัก
ยิ่งดีด้วยเขากรอบ
นี่อยู่
อ่ายิงเขาดูสู้ยิงเขาด
สมมติได้แต้มหนึ่ง
เสมอก็มีผู้ละแต้มก็ยังดีอ้าวปล่อยมายัง
ู เบิดเบิดเบิด
จิ้มไหมลูกจิ้มแม่บอลจิ้มแม่จิ้ม
เบิด เบิดแล่นแล่นไล่เข้าไปอย่าหยุดไล่เข้าไปอย่าหยุด
นั่นละ
เตะแห้งไป ดีไปบอลแรกแม่
ออกมาเหยียบเส้นกะขาวมันไม่หามเตะบ่แห้งนั่น
บอลเป็นยังครับมันดีแล้วดีแล้วเสียแดนคุณว่าเป็นยัง
เตะบ่รถ
เอาไหมเอาไหม ออกไปเค้นเท่าไหร่ลูกดีแล้วบอลออกกันจับจับอะไรตามตามจับได้ลูกจับ
เขาเขา
เร็วเร็ว
ได้จับได้
เขา
เร็ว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 
ดีดีดีว่าเป็นยัง
นั่นละโอ้ยชนเอากันลูกความลูกเอากันลูกความ
ว่าเป็นยังลูกเล่นเล่นถึงบอลว่าเป็นยังว่ายังบ่บ่เฝ้าบ่เฝ้า
เออ เออเออว่าเป็นหยัง เออไม่เฝ้า
อ่า ติดไว้ลูกติดไว้ประกบไว้อย่าให้ว่าง
ตัวจะเข้า
ซ่อน
ไป
ตัวบอกมู
ยืนไว้ฟ้า
ไปแม่บอลไทย
ยืนไว้ลูกประกบไว้ ประกบไว้ลูกประกบไว้
ขึ้นมาพี่
อ่าระวังระวังสกัดไว้ลูก
ขึ้นมาแม่
เข้าแม่เข้าแม่
ไปแม่เจ้าโอ้ย
ออกแล้วดี
ออกโอ้ย